สวัสดีตอน เย็นๆครับพี่น้องช่อง เอ็ม เค ชาแนล ครับสำหรับมื้อนี้เฮา พาพี่น้องมาเล่น ใบปอฟาร์มนะครับ ใบปอฟาร์มฟาร์มควายนะครับ ฟาร์มควายงามควายเนื้อนะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่บ้านท่าประไทยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม อยู่สารคามนะครับใบปอฟาร์ม ส่วน สิมีตัวใดแน่เพิ่นสิเปิดมื้อนี้เฮาสิพาไปชมนะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมตัวเอาควายออก ล่างไว้อยู่นะครับ ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ไปไป มาแล้วครับ บ่ทันพายมาแล้ว สวัสดีครับเสีย คู่แรกครับพี่น้อง แม่ลูก นี่ครับ
โอ้ ดีดี
แม่ลูกแม่ใหม่ๆครับ เดี๋ยวให้เพิ่นจัดทากันนะครับเด้อ ให้นิ่งๆก่อน สวยแล้ว แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้เท่าใดครับ
แสนหาครับ
แสนห้าหมื่นนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ
งามครับ
เบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่ง ภาพนิ่งจังหน่อยนะครับหน้าตาแข้งขา ให้ลูกสวยแต่ละเนาะควายแม่นไหม
หน้าตา หน้าตารอสู่เจ้าของควายบ่ได้เด้
สู่เจ้าของควายบ่ได้ดอกเรื่องรอ
แม่นเจ้าของควายรอรอ
เจ้าของควายก็รอนะครับควายก็งามนะครับ
<laughs>
นี่ครับเพิ่นเปิดไว้แสนหานะครับ
ลูกเบิ้มครับ
ลูกตัวใดครับ
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านในท้องมีท้องอยู่บ่ครับนี่
ทองอีกครับที่เดียนลูกเบิ้มคือกัน
ท้อง ท้องอีกสี่เดือน ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองห้าครับ
หนึ่งสามสองห้านะครับควายแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเจ็ดสามแปดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับสนใจติดต่อมาได้นะครับ อยู่สารคามนะครับใบปอฟาร์มครับ ถือว่าราคาน่าเลี้ยงนะครับพี่น้อง ราคาบ่แพงครับต่อรองได้เนาะเสีย
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คนขายกะรอนะครับ
สวยงาม
ควายกะงามคนขายกะรอ เบิ่งนะครับเบิ่งเงาหางลูกนะครับ ลักษณะดีนะครับลูกเบิ่มพันล้านนะครับ นี่ครับ เห็นกล้องก็อยากดิ้นจักหน่อยนะครับควายเชื่องเชื่องนะครับ ลูกคืองามดีแต่
ลูกยางงามเลยครับ
ลูกยางงาม ราคาต่อรองได้
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้มาเบิ่งมาชมได้นะครับพี่น้องเด้อ โตดีเงาหางดีเบิดสุแนวนะครับผม
ร้านทองพ่อ
เออ
สามหัวใจ
ในท้องก็มีอีกสี่เดือน ท้องเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับ หลอดใบคุก
ตอดใบครบ มีใบบ่ใส่พ่อมีใบบ่
ใบอยู่ในบ้านครับ
ใบอยู่ในบ้านที่
อ่ะอ่านมาจะไปจะบ้านเอาไป
เอาใบมาเบิ่งนะครับ การันตีด้วยใบนะครับนี่
จับเป็นสูงครับ
เออ
ควายแม่นี่จ่ายลูกดีนะครับนี่โตมุกโตหนาดี นี่ครับ อัตลักษณ์ อัตลักษณ์กำลังสีออกนะครับตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่อง ป้องขาขาวนะครับ หน้าตางามครับ หน้าตาสวยสูงดีนะครับขาหลายควายไหมควายหน่อยแม่นี่อนาคตไกล ลักษณะลูกเบิ้มพันล้าน นี่ครับ
ไว้ซื้อกล่องซื้อหรอครับ
ตื่นกล้องบ่เคยไทยกล้องจักเทื่อ นมกับซีเต้าเด้อครับหางบ่ดอก หางบ่มีดอกเนาะ
บ่ครับบ่มีดอกครับ
หางดีหีก็ดี
หางดีหีกะงาม
หีก็งาม ผิวก็ดีนะครับ ผู้ใดสิเอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์อีกต่อไป นาเลี้ยงนะครับเพราะว่าควายตัวนี้สดๆอยู่นะครับใหม่ๆอยู่ควายลูกแรกนะครับ หางพัวดี หางดีตัวดี นี่ครับเพิ่นเอาใบมาให้เบิ่งแล้วครับ ลูกเบิ้มพันล้าน ผสมพอเบิ้มพันล้านไว้ด้วยครับนี่ในท้องครับสี่เดือน ใส่กันหนาเบิ้งวันที่
ผสมวันที่สิบเดือนหาครับ
วันที่สิบเดือนห้านะครับ ไว้แม่นี่
สามสี่เดือน
สามสี่เดือน สี่เดือน นี่ครับ ใส่เสียมีอีกจักคู่วะ
นี่ครับ
มีอีก
ไว้ใส่เนี่ย
เอาไปผูกไว้รถก้อนก็ได้นะครับ มีที่เด็ดอีกนะครับเพิ่นว่า
ที่เด็ดเลยครับแบบที่นี่
ที่เด็ดของฟาร์มเลยเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นเสียวมาโชว์นะครับที่เด็ด อ้อใหญ่เนาะควายแม่นบ่
ไงครับนะ
ใหญ่หนาดีเบิ่งบ่จืดนะครับ ควายใหม่ๆอยู่ นะ ที่เด็ดเพิ่นกำลังสิมาอีกนะครับเพิ่นไปเอามาอยู่
เทียงเทียง
นี่ครับมาแล้ว นี่ครับ เบิ่งภาพนิ่งกันเด้อครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆก่อน ก็สูงใหญ่ๆก็สูงกว่าตัวนั้นอีก แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
ร้อยสี่หาครับ
ร้อยสี่สิบห้านะครับ นี่ครับ เงาหางดีท้ายดีนะครับ ควายอยากผอมจังหน่อยนะครับควายโค้งใหญ่ ขาด ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยดิ ร้อยสี่สิบห้า นี่ครับ เปิดไว้ราคาเท่าไหร่เนาะ
สองแสนหาครับ
สองแสนห้า
ลูกเก้าเจริญ
ลูกก็มีได้ครับบ่แม่นตัวเดียวนะครับสองแสนห้า ลูกเก้าเจริญ ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ
ลูกสาวครับลูกสาว
ขาหลายต้นละกล้วยตัวนี้เนาะ นี่ครับ เปิดไว้ในราคาสองแสนห้า ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้เนาะ
แม่นครับ
แม่น นี่ครับเบิ่ง เบิ่งคักๆกันเด้อครับพี่น้อง โครงสร้างใหญ่ดีนะครับ
ใหญ่ยาวครับ
ยาวดีลักษณะดีน่าเลี้ยงนะครับ อัตลักษณ์ก็ชัดเจนอยู่ด้วยครับลูกมัน คือลูกเก่าเจริญอยู่ครับ ในท้องมีอีกบ่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างผู้ใดสนใจอยากไปใส่พอดีๆนะครับพัฒนาสายพันธุ์ ติดต่อเพิ่นมาได้เลยนะครับเด้อเบอร์ใดก็ห้า
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองห้า
หนึ่งสามสองห้า ผู้ใดสนใจติดต่อมาเบอร์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับโอ้ยควายตัวนี้อ้อมขึ้นฮอดบ่าวะ
งาม
<laughs> งามขายาวครับ
แน่นอน ไงงาม
มันกินอาหารบ่นี่
ยังครับกำลังหัดครับ
ยังบ่ทันกำลังหัดหัวอาหารเด้อครับควายเลี้ยงแบบธรรมชาติเด้อครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับควายอยู่สารคาม
ตามไปว่าหา
หน้าเขาก็งามครับ
หน้าเขางามเล็บเล็บดีนะครับ
เพื่อลูกสองครับนี่
ควายลูกตัวที่สองเนาะ
ครับลูกสอง
เต้านมก็ดีนะครับ นมเสือซีเต้า ลูกก็สูงก็ใหญ่ก็ยาวดีต้น นี่ครับ มีอีกบ่
นี่ครับ
มีอยู่ในคอกดิ
แม่นในคอกครับ
มีอยู่ในคอกอีกนะครับ ราคาบ่ถึงแสนบ่บัดนี้ ห้องแล้ว นะครับ ผู้จูงนี่สูงเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ผู้จูงสองสูงร้อยเจ็ดสิบห้านะครับควายสูงร้อยสี่สิบห้า ขันเต็มเต็มมานี่โตใหญ่เลยเนาะ อ่างล่างดี
เต็มมิลีนี่สี่หกสี่เจ็ดพุ่นแล้ว
แม่นครับ
อ้างดีพุ่น
อ่างเบื้องหน้าด้วยครับพี่น้อง
อ้วนมานี่ร้อยสี่หกสี่เจ็ดสบาย
เบื้องหน้าเบื้องคอ อย่าเบื้องแต่คนขายด้วยครับเด้อ หน้าเขาเปิดกว้างดีครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับเด้อหรือว่าสิทักมาหาผมก็ได้ พาไปเบิ่งอีกนะครับอยู่ในคอกนี่บ่
เล็บก็งามเด้เล็บ
อยู่ในขอบครับ
เล็บก็งาม
ทางไงเลย
เล็บก็งาม มันมาอยู่อีกจักหน่อยอัตลักษณ์มันสิออกครับนี่ข้ออ่องป่องขาขาว
หน้าเขางาม
โอ้ตัวยาวดีเนาะควายแม่น ขวัญก็ดีนะครับเด้อขวัญ เข้าใกล้บ่ได้นะครับอยากตื่นกล้องจักหน่อยเด้อควายมันว่าสิฉีดยามัน นี่ครับลูกเขา ไปเบิ่งอีกนะครับหมูอยู่ในคอก ครับเบิ่งทายางครับ
เอาของกอกมาให้ เอาไว้พัด
ยางงามนะครับ งามเลย สวยๆโค้งสร้างดี นี่ครับเพิ่นสิพาไปเบิ่งอีกนะครับ อยู่ในคอกมีอีก มีจักตัว
ยี่โอ หาตัวครับ
อ๋อควายเพิ่นหลายนะครับควายเนื้อก็มี ควายงามก็มี
ไปก่อนครับเปิดไฟก่อน
เปิดไฟกันเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่เห็น เบิ่งข้าวๆกัน มาแล้ว แม่ลูกดีเนาะ
ครับแม่ลูกครับผม
แม่ลูกสองคู่นะครับเด้อ เปิดคอกให้เบิ่งกัน แม่ลูก
อยากลงจักหน่อยครับ
คอกถือฝนจังหน่อยนะครับ ย้อนแสงน้ำเด้อนี่ ถ่ายทางใดเนาะจังสิบ่
นี่จะไม่เห็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยยังไง
นี่ครับ
เมียมันพร้อมครับนี่ตัวนี้
แม่ท้องอีกนะครับควายมัน สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสาม คู่ละจักบาท
กูละแปดหมื่นหาครับ
คู่ละแปดหมื่นหานะครับ แปดสองกับสิบสี่
เดี๋ยวสองสิบหก
แปดสองสิบหก
สิบเจ็ดครับสอง สองคู่นี่ห้อง
สองคู่นี่เพิ่นเปิดไว้
สิบเจ็ด
แสนเจ็ดนะครับ
ครับ
ได้ควายสี่โตนะครับแสนเจ็ด
แม่มีทองอีกครับใกล้ออกแล้ว
แม่นี่เอาไปกินน่องนะครับนี่แม่เพิ่นจับอยู่นี่ เอาไปล่อกินน่องเลยนะครับเพิ่นว่า
นี่ลูกปูใหญ่ๆครับนี่
ให้ลูกงามๆนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์ได้เนาะ
ครับศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองนี่แหละ
เก้าเก้าสองหนึ่งสาม
เก้าเก้าสอง
สองห้า
หนึ่งสามสองห้าเข้าเขาเปิดเขากว้างดีนะครับท่านใดมีทุนบ่หลายทุนหน่อยนะครับทุนหลักหมื่นนี่เลยครับควายแม่ลูกครับ เอาไปพัฒนานะครับเอาไปเลี้ยงขี่ใส่ให้ใส่หน้านะครับ เอาไปทับตัวดีก็ออก งามคือเก่าครับเพราะว่าลูกมันดีนะครับ แม่นั่นเปิดบ่ครับนั่น
เปิดเพื่อนครับผม
แม่นั่นก็เปิดนะครับนั่นแม่ใหญ่อยู่ในคอกแม่เดียว
มันใกล้ออกแล้วครับตัวนี้
ม่านม่าน
มันใหญ่แล้ว
ไปเก็บมาแตะใส่หลายกระดอกกระเดียเลยนะ ไปหามาแตะทางใดเสีย
โอ้หารอบบ้านนี่แหละครับผม
หาเรื่องน้ำบ้านเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจแวะมาเบิงมาชมก็ได้นะครับเด้ออยู่บ้านเฮาตั้งอยู่ไสเกาะ
บ้านท่าปะไทยครับผม
ท่าปะไทยตำบล
ตำบลกึ่ง
เกิงอำเภอเมืองสารคามนะครับ
อำ ครับ
พาไปเบิ่งอีกตัวแน่เสีย นี่นะครับเด้อ
ตัวนี้ออกไปข้างนอกไปเลยครับที่เด็ดที่กันครับตัวนี้
ครับผมรอไปเบิ่งข้างนอกเลยนะครับตัวนั้น แม่นี่ข้าวข้าวสูง
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ มาแล้วลูกเบิ่ม ร้อยสี่สิบ นี่แต่ตัวงามๆนะครับ โอ้อดซอนกล้วยแม่นี่ครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบห้าครับโครงสร้างร่างใหญ่ดี เล็บดียางดีเบิดนะครับนี่ ขาดความสมบูรณ์จังหน่อยพี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักมาได้ติดต่อเพิ่นได้เลยนะครับเด้อติดต่อเพิ่นได้โดยตรง มาต่อมาเว้ามาคุยได้ครับ กับใบปอฟาร์มครับ นี่ครับ ลูกเก้าเจริญ นะครับควายหน่อยตัวนี้อนาคตดีครับนี่ สองแสนห้าเพิ่นว่า เดี๋ยวรอเบิ่งที่เด็ดของเพิ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ แม่ ยังบ่ทัน ได้ลูกนะครับท่านใดเสียไปผสมไว้พัฒนากับ นั่นครับมาอีกแล้ว มีแต่ของงามๆเนาะเอาออกมาทีละโตละโต งัดมาทีละโต
สายเพชรอุดรครับนี่ สายเพชรอุดรครับ
ตัวนี้สายเพชรอุดรนะครับ คือตัวละคือสายเพชรอุดร เบิ่งนะครับพี่น้องอันนี้บ่แม่นลูกมันนะครับตัวนี้ท่านมีลูกนะครับ
กำลังสีผสมครับผม
รอบผสม
ครับล้อผสมครับ
ท่านใดสนใจหรือเสียไปผสมต่อได้เลยนะครับคันได้ราคากันเพิ่นก็สิเปิด เพิ่นก็สิขายแม่นบ่
ครับผม
คันได้ราคากันมันก็สิขายนะครับ เบิ่งเล็บนะครับ เบิ่งโตเบิ่งเล็บเบิ่งท้ายนะครับเบิ่งหางนะครับ ยับออกอีละบ่แม่นลูกมันนะครับตัวนี้ หลานมัน นี่ครับหางยาวหาง พ่วงดีนะครับเงาหางใหญ่ ท้ายเป็นบักหน้าตัดมันนะครับ นี่ครับ เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับ
สิบหาครับตัวนี้
เปิดไว้แสนห้าหมื่นนะครับ ราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้มาแวะมาเบิงมาชมน้ำเพิ่นได้นะครับ
เป็นสายเพชรอุดรครับ
ลูกสายเพชรอุดร
โค้งเขาสวยๆครับ
นี่เบิ้งหน้าครับหน้าตางามอีหลีควายตัวนี้
ไว้อ่างครับผม
ข้อสามอ่องเหมือนตัวนี้เนาะ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสามอ่องนะครับสูงร้อยสี่สิบนะครับ
ครับผม
ท่านใดสนใจกับมาเบิงมาชมได้นะครับควายแม่นี่เต็มดีอยู่ครับเหมาะสำหรับไปเป็นแม่พันธุ์ ผสมตัวใหญ่ๆนะครับ ออกมาสิส่งลูกสวยๆนะครับ นั่นยืนท่าทางดีนะ ยืนดีท่าดีนะครับ เบิ่งรอบๆเฮาสิพาเบิ่งรอบๆนะครับ
เที่ยงครับ
บ่มึนเนาะ
ครับเที่ยงเที่ยงนี่ครับ
เชื่องเนาะครับ ใหญ่หนาอ่างดีเนาะ เขาข้อเขานาดีนะครับควายตัวนี้
ไว้ไว้ล่างครับ
ควาย
ไว้เหยียบผม
บ่ได้เสริมหัวอาหารแม่นบ่
บอครับ
เลี้ยงแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติล้วนๆมีแต่พ่อเพิ่นเลี้ยงนะครับนี่ผู้เลี้ยง สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เพิ่นได้นะครับเด้อ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายนะครับ มีไว้ชม ติดต่อผ่านเบอร์โทรเพิ่นเลยนะครับเด้อบอกเบอร์โทรเพิ่นในเนี่ยเสีย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
เก้าเก้าสอง
เก้าเก้าสอง
หนึ่งสามสองห้าครับ
หนึ่งสามสองห้าใบปอฟาร์มนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องใหม่นะครับ สวัสดีครับ